ข้าวปุ้นซาวครับพี่น้อง คิดอยากกิน กลับมาวารินต้องข้าวปุ้นซาว ข้างวัดผา มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นซาวอุบล ใส่พริกเผ็ดๆ นะครับ พริกป่นเผ็ดๆ อันนี้พริกขั่วเอง มันสิเผ็ดแน่นะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับผม แซ่บๆ กับปังปอนด์เด้อครับผม พี่น้อง มาแซ่บๆ เหมือนกันครับ หอม หอมผักอีตู่ หอมบักพริก ปุ้นซาวฮ้านนี่คือที่หนึ่ง แซ่บ มา มาพี่น้องมา เว้าหลายยายห่าง เส้นสด เส้นเฮ็ดเอง แซ่บ เผ็ดๆ บ่เผ็ดบ่กิน สเต็ปเดิม ผู้ใดกินเผ็ดคือผมก็ดูแลตับไตไส้พุงให้ดีเด้อครับ <laughs> เป็นคนกินเผ็ดคือผมหลาย หอม ข้างวัดผาวาริน ตรงมุมโรงเรียน ผักอีตู่ ใบแมงลัก หอม ข้าวปุ้นซาวสีเข้มข้นแฮงพี่น้อง ครับ ลองคอซื่อ แต่บ่เข้มเด้ สีเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย เผ็ดได้ใจ เผ็ดดี กินเผ็ดมันจี๊ดจ๊าดสุดยอด เมนูนี้ไผมักแน่คอมเมนต์เลยพี่น้อง ส่วนมากผู้สาวสิมัก ครับ ใบแมงลักนี่หอมมาก น้ำลายแตกคือผมติเนาะ สุดยอด เผ็ดดี จัดจ้าน เมนูง่ายๆ พี่น้อง โอ้ย ถาดใหญ่ๆ บ่เบิดก็ส่ำเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันหลายนะครับผม <laughs> หลาย แซ่บๆ ครับผม ผู้ใดสนใจก็ไปซื้อกับเพิ่นโลด คนอุบล คนวารินนะ ข้างวัดผา มุมวัดผา ข้าวปุ้นซาวนะครับผม พี่น้องแซ่บๆ บอกเลย ร้านนี้แซ่บแฮง คิดอยากกิน บ่แม่นหยังดอก มาอุบลแล้วมันต้องกินนะครับผม พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ